สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาแล้วรางวัลด้วยเป็นรางวัลอะไรคะที่เป็นนะเป็นรางวัล b a s e Movie and Series Influencer ค่ะรางวัล i n น l u e n c e r ด้านภาพยนตร์และซีรีส์ค่ะ ด้วยความที่เราเป็นนักรีแอคชันนักรีแคปอะไรอย่างนี้ทำเขาเรียกว่าทำตอโปรโมทร่วมกับค่ายแล้วก็ทำโปรโมทให้กับซีรีส์ต่างๆรวมถึงวิภาษ์วิจารณ์ตามความเหมาะสมอะไรอย่างงี้ค่ะเพื่อแล้วก็นั่งดูไปเพื่อนๆ,ๆทุกคนก็เลยเป็นที่มาของการในรางวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางจเป้เโปด้วยค่ะที่มอบรางวัลน,นี้ให้กับช่องของเรานังน้ารงค่ะ จริงๆดีใจนะเพราะว่าคือต้องบอกว่าหลายๆครั้งที่หนังน้าโรงเนี่ยไปที่พูดถึงสําหรับแบบผู้จัดหรือว่าสาหรับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยที่คาดหวังว่าให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าอยากอยากชวนเราไปดูซีรีส์ของน้องๆที่เขาพพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยจนมาวันนี้เนี่ยเราเขาเรียกว่าพอมันมีรางวัลการ,ารันตีเราก็ค่อนข้างภูมิใจเพราะว่าหนังเราอยู่มาประมาณปีที่ปีที่7แล้วเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเพราะว่าพวกเราก็จะพยายามสร้างผลงานออกมาเรื่อยๆวันนี้นำของเมา จริงๆถ้าเป็นของ j จ p ปเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มารับรางวัลของงาน j จ p ป็นแล้วก็ยิ่งดีใจไปกว่าน,นั้นก็คือวันปีนี้เนี่ย j จ p ป็นเโขาครบ10ปียิ่งใหญ่มากนะคะแล้วเราก็ได้รับคัดเลือกมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะต้องบอกว่ามาไกลมากเพราะว่าเอาจริงๆคือ คำว่าหนังหน้าโรงคือคำที่สร้างชีวิตใหม่ให้กับทุกคนที่อยู่ในช่องเอาต้องบอกว่าในวันแรกที่เราเริ่มทําช่องหนังหน้าโรงเนี่ยมันคือวันที่เราเป็นเด็กเด็กทั่วไปเดินเล่นอยู่ในห้างเดินเล่นอยู่หน้าโรงหนังจนวันหนึ่งเราเพยายามที่จะกระโดดเข้ามาในแพลตฟอร์มที่เรียกว่า youtube แล้วเราก็มาทําในสิ่งที่เราเรียกว่าแค่ไปดูหนังแล้วก็ออกมานั่งรีวิวจนวันหนึ่งมันมี แพลตฟอร์มเข้ามามากขึ้นไม่ว่าจะเป็น Netflix i ส์ไอชี V อีวีทีีเราก็เลยเลือกที่จะทํารีวิวหนังและซีรีส์ในแพลตฟอร์มนั้นๆด้วยจนวันนี้ที่เรามีทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ไงอ่ะแล้วพี่ๆทุกคนที่เป็นสื่อมวลชนก็เห็นการเติบโตของเจมในทุกๆเก้าอย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออเราภูมิใจในตัวเองนะที่ที่คาว่าหนังน่ารงและคําว่าอินฟลูเอนเซอร์ด้านมูฟี่และซีรีส์ทำให้เรามาถึงจุดดีได้ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าปีนี้ทางหนังนา้าโรงเองเก็คุยกันนะคะแล้วก็อยากจะทำแหละจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ปีที่แล้วไม่มีโอกาสได้ทำจริงๆหนังนา้าโรงเคยมีคอนเสิร์ตใหญ่หนึ่งครั้งนะฮะถ้าทุกคนจำได้ก็คือเป็นคอนเสิร์ตที่รวมศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยที่เป็น BL นะฮะมาอยู่ในคอนเสิร์ตประมาณ2 0 0ชีวิตแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตท,ที่มีความยาวประมาณ4ชั่วโมงแล้วเป็นคอนเสิร์ตใหญ่มากๆในใน,ใ,นในในตอนนั้นที่ทำกันเป็นแฟนมีติ้งชื่อว่าหนังนา้าโรงคาลิวัลฟันมีต แล้วพอหลังจากนั้นเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสทาอีเวนต์หรือว่าพบเจอแฟนคลับเลยที่มันเป็นจริงเป็นจังปีนี้จริงๆใจรจ,รจริงอยากท talk าทอเป็นการที่หนังนัดลงทุกคนมานั่งทอแล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับแล้วก็เป็นการทอนั่งคุยกันถึงประเด็นต่างๆอาจจะเป็นแบบหาสถานที่สถานที่หนึ่งแฟนคลับเข้ามา3ามสามอยห้าคนแล้วเราก็นั่งทอกันนี่คือเตรียมเตรียมไวลวคุยกันไวลวคุยกันไวแล้วใช่ค่ะคุยกันไว้แล้วแต่ว่าพยายามจะทําให้ได้ภายในปีนี้แหละค่ะ ไม่จริงต้องบอกดีนะเมื่อคืนเนี่ยคือกรณีที่เป็นกรณีศึกษาอีกอันหนึ่งที่ต้องบอกว่ากระเทยตายกระเทยเผาแต่อันนี้คือกระเทยยังไม่ตายแต่ไปเร่งเผาแล้วเพราะว่าจริงๆเจมว่ามันคือคนที่อยู่ในคอมมูนเอลจีบีทคเนี่ยคือคนที่ออกมาเรียกร้องออกมาอะไรหลายๆอย่างทำเพื่อทำเพื่อพวกของแล้วพอวันหนึ่งมันมีคนที่ทำเรื่องที่มันผิดเราก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน เสื่อมเสียมาถึงชื่อเสียงของ L G B T รือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหนังทารงจริงๆคือการรตัวของ L G B T เหมือนกันนะเพราะว่าก็มีความหลากหลายมากเพราะในช่องเนี่ยมีทั้งเก้งกวางบางชนีมีหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆเราว่ามันคือคอมมูที่น่ารักแค่ๆค่แค่ว่าคืนอาจจะเป็นภาพของซูไวโวไปนิดนึงแต่ก็ถามว่าเมื่อคืนตื่นเต้นไหมก็ไม่ได้นอนเหมือนกันเพราะว่าก็ติดตามข่าวสารตลอดเวลาหน้าจอทชไหมไม่ได้ไปลงนหน้าจอหน้าจอไม่ได้ไปลงพื้นที่เพราะว่าอะไรนะคะ เอาจริงๆไหมคะอันนี้เปิดใจเลยขับรถไปแล้วคิดได้ใจเลยพักเซนทาราเซนทันเวิร์ถ้าขับไปลังสิตตอนห้าทุ่มจะได้นอนกี่โมงวะแล้ววันนี้งานเช้าก็เลย,เยวกรถกลับเลี้ยวเข้าบรรทัดทองแล้วก็เป็นการให้กำลังใจผ่านแบบน้าจอมือถือแทนค่ะ,จะเจมส์โดนเอร์ลองรวมแล้วพอล้มมีชื่อเสียงด้วยค่ะรถโฟล์่สวาอะไร อนหน้านี้ไม่เคยกลัวเพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นสื่อเป็นอินฟูไม่ได้เป็นดารารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนในวงการบันเทิงเราเป็นแค่แบบใครก็ไม่รู้ที่มันมีอันอาจจะมีคนรู้จักเยอะก็เลยทําอะไรไปบางทีก็คิดบ้างไม่คิดบ้างอะไรเงี้ยจนเพิ่งเกิดเหตุการณ์เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาค่ะที่เราได้มีการแบบเขาเรียกว่าก็ทําไปโดยคิดไม่ไม่ถึงเขาเรียกอะไรเดียวทำไปโดยไม่ได้คิดด้วยซ้ำาะ เป็นปกติของเราที่เรารอมรับว่าเอิม่มในพาร์ทก่อนเราอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วก็เหมาหมอยฟิลกระเทยเหมาหมอยปึ้งดมา,ามาามก็เลยรู้ตัวว่าอ๋อแสดงว่าจุดที่เรายืนน่ะเราควรมองเห็นตัวเองให้ได้มากขึ้นแล้วนะว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทําและอะไรคือสิ่งที่เราไม่ควรทําก็เป็นบทเรียนค่ะขอ,ค comment, ขอบคุณทุกคาคอมเมนต์ขอบคุณทุกคําตักเตือนแล้วก็ขอบคุณทุกอ่อเขาเรียกว่าคนที่ ตักเตือนแบบหวังดีเนาะยังไงก็รับฟังบทแล้วก็พร้อมจะพัฒนาตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าทุกๆดราม่าเราเป็นคนสร้างและมันอาจจะมีความเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะทําให้เราเปลี่ยนไปเป็นคนที่ดีขึ้นแน่นอนขอบคุณมากๆค่ะคือเราแบบว่าตอนที่เราโดนต่างๆอะไรเงี้ยเราสุยว่าแบบเฮ้ยอะไรทำทไมต้องโดนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรอจริงๆไม่เคยมีคําถามเลยค่ะว่าทาไมต้องโดนขนาดนั้นเพราะว่าทุกครั้งที่เราโดนเราจะคุยเลยว่าชันพลาดตรงไหน อะไรคือสิ่งที่เราพลาดอะไรคือสิ่งที่เราผิดแล้วก็คิดอย่างเดียวเลยอันไหนเป็นคอมเมนต์ที่เตือนเพื่อให้เราปรับให้ดีขึ้นเก็บอันไหนเป็นเฮสปีชไม่สนใจเพราะเรารู้สึกว่าอย่างบางคนน่ะมาถมน้ำลายใส่เราเรารู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าแต่ถ้าบางคนที่เตือนแบบที่เขาเรียกว่าหวังดีจริงๆอยากให้เราเปลี่ยนเป็นคนดีจริงๆอันนี้เก็บเลยแล้วเราก็พร้อมเปลี่ยนเพราะเรารู้สึกว่าเราจะคิดว่าเราคือคนคนหนึ่งสัมวันสัมบารีแบบที่แบบ จะทําอะไรไม่ต้องสนใจใครไม่ได้แล้วเพราะสุดท้ายแล้วเรามีคนจับตามองอยู่ตลอดเวลาก็เพิ่งมีสติว่าอ๋อฉันเป็นคนในวงการแล้วแหละเอออะไรเี้ยเพราะก่อนอันนี้ไม่ไม,ไม่ได้คิดว่าเป็นคนในวงการขนาดนั้นแต <c oughs> หลายคนก็บอกว่าแบบว่าควาี่พอแต่เราเลือกไา,าแบบนี้นะาเราทเรื่องไหนก็ดังทีอ่อ๋อไม่จริง,งร <c oughs> คืออันนี้ต้องขอบอกเลยนะว่า ชอบมีคนหัดเสียมและฉีดยามากว่าหนังแล้วลงหยิบเรื่องไหนมารีแอครีแคปแล้วจะดังทุกเรื่องไม่จริงนะคะน้องซีรีส์เขาดีเขาเลยดังแต่ถามว่าเรามีส่วนไหมเราก็อาจะมีส่วนเล็กๆที่เป็นกระบอกเสียงให้คนได้เห็นซีรีส์กว้างขึ้นหรือว่าให้คนได้เห็นผลงานหนังหรือภาพยนตร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาเรียกว่า เข้าถึงอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกันเราก็มีฐานแฟนของช่องเราเราก็แค่เหมือนหยิบคอนเทนต์มานําเสนอเพื่อให้คนเนี่ยได้เห็นกว้างขึ้นแค่นั้นเองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกๆซีรีส์ทุกๆภาพยนตร์นเนี่ยจะดีจะดังหรือว่าจะมีกระแสะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณภาพแล้วก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของพวกเขาเองด้วยค่ะจริงๆก็เ,เป็นอินฟูเราคือจริงๆ่ว่าเราเป็นแค่แบบว่าอิกฟู่หนึงน่งไม่ได้เป็นมาเฟียอะไรใย่างเงีายไม่เคยเป็นมาเฟียในวงการนนนหนังนาโรไม่ได้เป็นมาเฟียในวงการแน่นอนหนังนาโรเป็นแแคค่่่ออิินนฟฟููะมที่ มีหน้าที่ส่งต่อสื่อให้กับทุกคนได้เห็นมากขึ้นบางคนอาจจะติดตามช่องเราแต่ไม่ได้ตามซีรีส์เรื่องนี้พอมาเห็นซีรีส์เรื่องนี้ในช่องเราก็เลยตามไปดูซีรีส์ก็ยินดีกับผู้จัดแล้วก็นักแสดงด้วยแค่นั้นเองปีนี้ที่จริงจริงอย่างนีงง้ปีนี้มี2เรื่องที่เราอะ คือหนังนักงเนี่ยเป็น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 พวกชอบคาดคะเนนเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะใน1ปีเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่ามี GL กับ BL รวมๆกันเนี่ยเป็นร้อยเรื่องเลยแต่มันจะมีอยู่ไม่กี่เรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจอย่างปีที่แล้วอ่ะเราก็คาดหวังเฮ้ยนั่นนู่นนี่เนี่ยแต่อย่างมาปีนี้สิ่งที่เราเล็งเลยตอนนี้คือหนึ่งเขมจีราต้องรอเขมจีราต้องรอดอันนี้คือหนังนักงเล็งละว่าเฮ้ยน่าสนใจกับ2คือแฟนที่ ทันตะแพทส่วนใหญ่แนะนำมาร์คโอมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็พูดไปตั้งแต่ตอนเปิดตัวเลยว่าคู่นี้น่าสนใจก็คือของบ้าน j m m TV นะคะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงอับไหนๆแวะไปบ้านดูวันดีแล้วบ้าน j m m TV แล้วขอแวะไปเรื่องนี้หน่อย i d o l Factory นี่ไงเข้าใจปะเซนสุป,ปรพงศ์กลับมาเฮ้ย oh. hey. อันนี้น่าสนใจเพราะนั้นเนี่ยถ้าให้ฟันธงเนี่ยเราว่า3เรื่องนี้น่าสนใจแต่จะไม่ฟันธงว่าอุ้ยอังแน่นอนระเบิดระเบิร์ดไม่ฟันธงแต่ว่าสามเรื่องนี้น่าสนใจส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือข้ามฟ้าเคียงเธอสีน่นุนนิวยังไงก็มาเพราะนั้นก็ฝากติดตามทุกเรื่องราวนะคะของโคงการบันเทิงไทยนะคะอย่างน่ารมีหน้าที่ซัพพอร์ตก็ซัพพอร์ตต่อไปค่ะ เราเรียก็รอติดตามเพราะว่าถ้าถ้าคุยกันเรื่องลิขสิทธิ์ลงตัวก็รีอคถ้าคุยกันเรื่องลิขสิทธิ์ไม่ลงตัวก็รีอคไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะอย่างล่าสุดเนี่ยของ c ีเอ็เราเพิ่งทําเรื่องเทมโปลงไปเรื่องเทมโปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประวัติเป็นประวัติการมา,เป,ปรา,รมาเป็นประวัติศาสตร์มาเพราะจริงๆนะนะโดนวางแผนมาว่าเราจะถ่ายไว้ก่อนเยอะๆแล้วค่อยๆแล้วปล่อยทีเดียวเป็นสล็ดตใหญ่เลยเมื่อคืนพี่เอกก็โทรมาพี่เอกบอกว่าเจม สมัครสมาชิกยังไงอะ่ะคือแม่อยากดูแล้วก็พี่เบคออฟพี่เบคออฟก็บอกว่าเฮ้ยเจมพี่สมัครไปแล้วนะเพราะว่า <c oughs> พี่เบคออฟก็อยากดูอะไรเงี้ยคือจริงๆต้องบอกว่าหลายๆคนเ,เป็นห่วงเรื่องนี้ด้วยแต่ต้องบอกว่าทุกทุกค่ายทางานกับหนังน้ารงสื่ออะไรก็ตามที่หนังน้ารงลงไปและวิธีการกระบวนการอะไรก็ตามที่หนังน้ารงลงไปเราทํางานร่วมกับทุกข่ายแบบเป็นระบบเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะทุกข่ายกับเราคุยกันตลอดขอบคุณค่าขอบคุณค่ะ